เจอไม่ใช่
ผีคงไม่ตาม
ไม่ใช่
อืม
ไปเจอที่ใหม่ ไปเจอของใหม่
คนเราจะเจอหรือเปล่าฮะ ดวงคนจะเจอถูกป่ะอืม
ดวงคนจะเจอใช่เราก็คิดว่าไปหาพระเป็นที่พึ่งตอนนั้นเนี่ย ผมกะว่าไปบวชแล้วเอาพูดตามตรงผมก็สนใจอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ก็ไปบวชเป็นวัดป่าที่ต่างจังหวัดก็ขอไม่ขอบอกแล้วกันว่าจังหวัดอะไรนะฮะ
ได้ครับ
สภาพวัดเนี่ยคือ เป็นวัดปฏิบัตินะฮะการที่ผมไปไปบวชตอนนั้นเนี่ยแน่นอนเลยไม่ใช่ว่าไปเป็นนาคสามวันแล้วท่านให้บวชไม่ใช่
อืม
ท่านให้ให้ผมใส่ชุดขาว โกนหัว
อืม
แล้วก็อยู่ไปเรื่อยเลย
อืม
โดยไม่บอกเลยว่าจะบวชวันไหน
อืมเหมือนเป็นการทดสอบก่อน
ฉะนั้นสิ่ง ทดสอบก่อนว่าเอาจริงหรือเปล่า
ครับ
แล้วผมก็อ้าว ไม่ จะบวชตอนไหนไม่บอกไม่เป็นไรอยู่ไปก่อน
เราตั้งใจจะบวชอยู่
ตั้งใจจะบวชฉะนั้นเนี่ยสภาพผมตอนนั้นก็คือเด็กวัด
ครับ
และคนที่ ร่วมอุดมการณ์นี้ด้วยก็มีเพื่อนอยู่สองคน
ครับ
สองสามคนเนี่ยแหละครับประมาณนั้น ฉะนั้นเนี่ยสภาพวัดเนี่ยเป็นวัดเขา
อืม
นะฮะผมอยู่บน ใจกลางประมาณว่าบน ยอดเขาอะเกือบยอดเขาอะ
ยอดดอยยอดเขาว่างั้นเถอะอืมอืม
อ่าใช่ครับใช่ครับฉะนั้นเนี่ยตรงที่ผมจะไปบวชเนี่ยที่ที่พักที่จะบวชเนี่ยนะครับมันเป็น กุฏิห้องรับรองของพระอาจารย์ที่คอยรับรองแขกฉะนั้นเนี่ยเหมือนห้องโถงอะ
อืม
เราก็จะนอนใหญ่ๆอ่าใช่แล้วฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มองออกหน้าต่างมาก็จะเห็นแบบว่าถนนในวัดแล้วก็เป็นแบบว่ามีศาลาเล็กๆเป็นศาลาที่คนมานั่งพักและมีพุทธรูป
ใหญ่ๆโล่ งๆอ่ะ ครับ ครับ
นะครับ อยู่ที่นั่นเนี่ยก็โอเคช่วงเดือนแรกๆเนี่ยสุขสบายดี
ครับ
มีมีความสุขก็เข้าหน้าฝน
เป็นเดือนเลยเหรออยู่งั้นเป็นเดือน
เป็นเดือนชุดขาวเป็นเดือนเลย โดยที่ไม่รู้กำหนดด้วยว่าจะบวชเมื่อไหร่
อืม ปกติผมได้ยินมาสิบวันสิบห้าวันนี่ก็เต็มที่แล้วนะ
โอ้โห หลวงพ่อหลวงพ่อนี่ทรมานจิตใจมากแต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเอาเราลาออกแล้วกลับไปก็ไม่ได้เอาให้สุดทาง
โอ้โอ้โอ้ อืม
ช่วงหน้าฝนนี่เลยผมจำได้ฝนตกพรำๆอะไรเงี้ยอยู่นั่นก็มีความสุขดีมีอยู่คืนนึงฮะ ช่วงคืนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าคือไอ้สภาพที่เรานอนในห้องเนี่ย วัตถุประโยชน์เนี่ยอย่างหนึ่งของคนที่นอนอยู่ตรงเนี้ยคือเหมือนยาม
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ย มีคนเดินขึ้นมามีหมาเห่าชะโงกหน้าต่างไปดูอ๋อมีคนมามีอะไรมาเราเราดูได้
ครับ อืม
ขณะนั้นเนี่ยผมจำได้เลยช่วงหน้าฝนเนี่ยประมาณตีหนึ่ง หมาที่วัดเนี่ยเห่าดังลั่นเลย
อืม
เห่าแบบวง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 ผมก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมันดังผิดปกติ นะฮะผมก็เลยเรียกเพื่อนอีกคนดูเออเพื่อนเนี่ยชื่อเนี่ยชื่อต้อย
อืม
เลยบอกเอ้ยเสียงอะไรกันเนี่ยลงไปดูกันไหม สมัยนั้นเนี่ยแน่นอนอะสมาร์ทโฟนไม่มี
ครับ
มีแต่มือถือธรรมดาซึ่งไฟฉายมือมือถืออะมันจะบางๆเบาๆอะแล้ววัดป่าต้นไม้เยอะ
อืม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  โอ้โห
ฝนแรงผมจำได้เลยแล้วก็เดินลงไปลงเขาไปประมาณสักประมาณสูงประมาณสักสิบเมตรน่ะพื้นที่ลงไปปุ๊บเป็นศาลาตรงเนี้ยที่รอพัก
ครับ ครับ
พอผมไปถึงแล้วปั๊บ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีศาลาอยู่สามศาลา เราก็ไล่ดูเลยหมาเห่าตรงไหนอ้อศาลากลางตรงกลางเลย
อืม ครับ
เอาไฟเอาไฟฉายมือถือเนี่ยซึ่งอ่อนแรงมากเนี่ยก็ไปแล้วก็เพื่อนชื่อต้อยคน
อา
ลากไปด้วยพูดตรงๆเรากลัว
ครับ
เราก็เห็นเอ๊ะคน ไม่ใช่ผีนะ
คน
ตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยเป็นผีหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งเงาตอนนั้นที่เราเห็นน่ะลักษณะนั่งกอดเข่าอย่างเงี้ย
อา ๆๆ ครับ
โยก
นั่งโยกตัว
นั่งโยกตัว
อืม
เหวออยู่แล้ว
ครับ
เราก็เพิ่งหนีผีมาเราจะมาเจอที่นี่อีกเหรอใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็ดูดีๆเอ้ยไม่ใช่นี่คนจริงๆแล้วล่ะคนจริงๆแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ผมก็รุ่นน้องเนี่ยที่ชื่อว่าต้อยเนี่ยก็บอกเฮ้ยลองเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยก็หน้าศาลาก็จะมีรั้วรั้วเหล็กกันที่ว่าไม่ให้หมาเข้า ไฟฉายส่องไปดูเป็นผู้หญิงครับหน้าตอนนั้นเนี่ยวัยน่าจะประมาณสิบเจ็ด
อืม
สิบเจ็ดปีอะ
อืม
เดาๆนะ
อืม
ผมซอยสั้น
ครับ
ผมซอยสั้นเสื้อสีชมพูผมจำได้เลยเสื้อสีชมพูคลิปขาว
อืม
แต่แปลกที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งท้องจะโยมาหน่อย เหมือนคนท้องหน่อยๆนึง
อืม ครับ
ผมก็ถามเลยเพราะว่าเอ้ย น้องน้องเป็นใคร เขาก็แบบเออเขาเขาสั่นนะแล้วเขาบอกเออ
อา
หนีมาหนีมา
อา
ผมบอกหนีหนีมาอะไรยังไงบ้านอยู่ไหน
ครับ
ไม่มีบ้านไม่มีบ้าน
อา
หนีมาหนีมาจากเมือง
เหมือนพูดไม่รู้เรื่องแล้วน่ะ
เออเหมือนพูดเรื่องผมบอกเฮ้ยเราจะอยู่ที่นี่ได้ยังไงนี่มันเขตสงฆ์นะ
เออ ครับ
มีผู้ชายก็บอกอยู่ไม่นานเดี๋ยวไปแล้วอยู่ไม่นานเดี๋ยวไปแล้วแล้วเขาก็หนาวผมก็บอกเอ้ยต้อยเราเอาผ้าขนหนูผ้าห่มที่เราพอมีอ่ะแล้วผมว่าต้องหิวแน่
อืม ครับ
วัดจะมีมาม่าปลากระป๋อง
อืม
อ่าผมก็ไปขนมาผมจำได้เลยปลากระป๋องสองสองกระป๋องมาม่าสองห่อ
ครับ
แล้วก็น้ำดื่ม
อืม
ห่อมาให้เขาโหแจ็ค มันก็รู้สึกใจนะเราก็ได้ช่วยคนหนึ่งอ่ะเราก็เห็นว่าเขาแกะกินใหญ่แล้วเขาหิวมากเราก็ดูเฮ้ย
อืม
เขาโครงเนี่ยเป็นเด็กหน้าตาดีนะ
ครับ
ถือว่าเป็นเด็กหน้าตาดีเลยผมบอกว่าเอ้ยไปมายังไงเนี่ยเขาบอกว่าหนีมา มันไอ้ชั่วมัน มันข่มขืน
อุ๊ย ครับ
ผมก็บอกเฮ้ยแจ้งความไหม
อืม
บอกไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปแล้วพูดแค่นี้ผมก็บอกเออเฮ้ย
อืม
แล้วก็ไปบอกหลวงพี่ เราเป็นตอนนั้นเป็นนาคนะครับเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องบอกให้พระให้พระที่เลี้ยง
ครับ
ท่านก็บอกว่าโอเคก็รับทราบ
อืม
ก็เราอย่าไปยุ่งอะไรมากแล้วก็เกิดถ้าเขาเป็นอย่างนี้นะเพราะหนึ่งดึกด้วย ตอนเช้าเนี่ย โอเคเราก็ลงไปดูเขาก็ยังอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยพอผมไปช่วยหลวงพี่บิณฑบาตนะครับถือกลับขึ้นมาไม่เจอละ
อืม ครับ
เราก็โอเคเขาเขาคงไปนะแล้วก็ดูจากสภาพแล้วของกินก็เละเทะตรงศาลานั้นน่ะผมก็ต้องไปเก็บกวาดนั่นแหละ
อืม
นะฮะ วันที่สอง พอเย็นตกเย็นขึ้นมาอ้าเจอเขาอีกแล้ว
เอามา
มา
ที่เดิม
ที่เดิมผมก็โอเคผมคือเราเราอุ่นใจแล้วพี่แจ๊คไม่ใช่ผีแล้ว
อืม ครับ อืม ๆ
เราเราโอเค happy เราเราได้ช่วยคนคนหนึ่งแต่เราก็ติดใจว่า
ครับ
เฮ้ยผู้หญิงพเนจรคนหนึ่งเนี่ยโดนข่มขืนมาเนี่ย
อา
พี่แจ๊คก็ทราบใช่ไหม สาวพเนจรถ้าโดนคนชั่วคนหนึ่งข่มขืนน่ะ
ครับ
ใครจะสนใจ
ไม่มีใครสนใจ
ไม่มีใครสนใจแถมสติเนี่ยบางทียังพูด
อืม
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ผมจำได้เลยว่าประมาณตอนเย็นมาเนี่ยเจออีกแล้วแล้วเขาเหมือนจะมาช่วยผมนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่วัดก็จะมีแบบ
อืม
มีการพิมพ์หนังสือช่วยขนของเขาจะมาช่วยขนผมก็บอกเอ้ยไม่ต้อง เราเนี่ยอย่างเงี้ยเราพักไปนี่มันเขตสงฆ์ผู้ชายพระเยอะเขาก็โอเคเขาก็แบบยึกยักยึกยักนะครับอยู่อย่างเงี้ยสักสามวัน
อืม ครับ
ผมก็บอกโอเคเราก็บอกหลวงพี่ทุกครั้งเอาไปช่วยนะครับวันที่สี่หายแล้ว
อืม
หายตัวไปแล้วก็โอเควันที่ห้าก็หายตัวเราก็คิดว่าเขาคงไปแหละเพราะว่าเสาพเนจรแล้วเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
อืม ครับ
นะครับ มีวันหนึ่งเนี่ย ก็ หลังจากหายไปประมาณสักสองสามคืนเนี่ยแหละ
อืม
เวลาเดิมเลย ฝนตก
อืม
ตีหนึ่ง
ครับ
หมาเห่าอีกแล้ว
ครับ
เดจาวูเลยผมก็ โอเคลงไปดูผมก็ไม่ได้กลัวแล้วคราวนี้คราวนี้เดินลงไปคนเดียวได้แล้ว
ครับ
ก็ไปเจอแบบ เหมือนเดิมเลยครับพี่แจ็คนั่งท่านี้ แต่อย่างที่บอกครับเราก็ไม่ได้เข้าไปใกล้ๆนะ
อืม
เราก็หยิบของอะบอกเอามาแล้วเหรอผมก็เอาปลากระป๋องไปวางอันนี้นะ บอก เขาพูดเนี่ยมันทำกูมันทำกู
ครับ เขาก็พูดในวังวนเดิม ๆ
เดิมๆอ่ะคือผมผมก็เออเราก็รู้สึกแต่วันนั้นอ่ะคืนนั้นผมคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว
เออ ครับ
มันปล่อยไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะต้องแบบต้องไปแจ้งความหรือบอกอะไรสักอย่างได้ไหมเพราะว่านี่มันแบบหลายครั้งแล้วมันผมว่ามันผิดปกตินะ
ครับ ครับ
นะฮะคืนนั้นก็โอเคตื่นเช้ามาเตรียมบิณฑบาตก็เราตั้งใจไว้แล้วแหละว่าเราคงจะต้องแบบ ไปแจ้งความหรือบอกหลวงพี่แล้วก็บอกหลวงพี่แล้วหลวงพี่ถ้าเรื่องอย่างนี้ผมว่ามันมันให้ให้ทางการราชการหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เข้ามาดูมาดูหน่อยดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าโอเคก็ คิดว่าเราไปจัดการธุระก่อนก็คือหนึ่งเป็นเด็กวัด
ครับ
แบกของก็ไปกับหลวงพี่พระพี่เลี้ยงเนี่ยก็ ห้าวๆหน่อยชื่อหลวง
อืม อืม
ชื่อหลวงพี่ประมาณหลวงพี่เจ๋งอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะนานนะประมาณเจ๋งเนี่ยแหละห้าวๆท่านก็แบบโอเค
ครับ
ก็ตุลก็ไปเดี๋ยวจัดการธุระเสร็จแล้วถ้าสายยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไป แจ้งความหรือบอกทีว่ามีเรื่องแบบนี้นะ ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็เดินลงไปบิณฑบาต แถวหมู่บ้านแถวอะไรเงี้ยไปเรื่อยนะครับ